โอ้ยแล้วครับเราได้ไปมาร้านนี้สักทีครับ Evolution Esport นะซึ่งโคตรลืมเลยว่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับรายการ Mc TV นะครับซึ่ง นานๆจะได้ออกทีนะฮะเพราะว่ามันจะมีงานอ่ะเข้าใจนะ โอเคครับวันนี้ก็มางานของ Point Blank นะครับเป็นงานชื่อว่างานอะไรนะPoint Blank อะไรนะ Idol Party อะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะ Idol Party สักอย่างโอเค ก็คือตอนนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นจุดลงทะเบียนซึ่งเขาให้ลงทะเบียนล่วงหน้าก่อนเรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็ไปลงมาแล้วซึ่งจะได้เป็นอย่างนี้นะครับเป็นโค้ดนะฮะไม่ให้ดูเหมือนกันก็เป็นเสื้อสำหรับ100ท่านแรกที่เข้ามางานนะฮะแล้วก็ ทายผลเนาะแล้วก็มี wristband นะครับส่วนตรงนี้ น่าจะลงทะเบียนเหมือนกันแหละแต่ว่าแบบไม่ได้ทางเว็บไง เฮ้ยเดี๋ยวไปดูในร้านดีกว่าเพราะว่า ร้านเขาเป็นไงวะนี่มีเกมแบบของ Neolution ขายด้วยเนาะนี่คอมเขาก็ ว้าว สุดยอด รู้สึกร้านเนี่ยกว้างอ่ะ <laughs> กว้างกว่าที่กูคิดไว้เยอะเลยอ่ะ โอเคก็เดี๋ยวในงานก็จะมี What ไปดูกัน วันนี้ก็ PB เหมาร้านครับ <laughs> โอเคครับก็เดี๋ยวดูว่าในงานจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวจะไปแวะไปแจกกันดีกว่า <laughs> แล้วก็เดี๋ยวดูว่าจะมี idol ใครมาบ้างซึ่งจะบอกเลยนะที่นี่ว่าผมไม่รู้จักสักคนเลย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวไปติดตามชมในงานนี้ได้เลยครับ โอเคครับก็พาสปอร์ตฮะมี5จุดเขาบอกว่าอันที่5มันให้กินอาหาร มีอาหารกลางวันเลี้ยงด้วยนะแต่ไม่รู้จะมีอะไรบ้างแต่อีก4อันนี้เห็นบอกว่าให้เล่นเกม ซึ่งผมบอกเลยว่าผมไม่รู้ว่าเราเล่นตรงไหนฉะนั้นครับง่ายๆครับ ถามผู้รู้ครับ ถามคนไหนดีวะ คนไหนแหลมๆจำอ่ะ <laughs> โอเคเดี๋ยวถามคนนี้ดีกว่า รอก่อน ไม่เรียกไม่โทรถามใคร <laughs> โอเค พี่ครับไอตรงสแตมนี่ให้ไปเล่นที่ไหนบ้างครับเนี่ย
ตรงนี้ก็ได้
ตรงนี้
ค่ะด่านแรกก่อน มี item และให้อีก
แล้วไอ เล่นได้กี่มีกี่อันนะพี่
มีกี่ด่านนะคะพี่มีกี่
อ่า
มีสองด่านนะครับ
ด่าน
ยิงบอดกับยิงคนยิงคนจะอยู่ด้านในครับ
ก็คือ ยิงคนด้านในอันนี้ยิงบอร์ด
ใช่ครับ
อ๋อแล้วพอครบแล้วนี่ก็คือไปแลกหรือ
ใช่ครับไปแรก
อ๋อโอเคอ่ะ เรื่องไหนดี
จะได้จับ
โอเคครับ โอเคนะฮะก็สองคนครับคนกับบอร์ดครับง่ายๆพูดง่ายๆตรงๆกันฮะ ก่อนอื่นก็ เนื่องจากผมไม่ได้เล่นมานานนะฮะประมาณ200กว่าปีที่แล้วนะครับผมก็จะทำการไม่ได้นะใส่กระบอร์ดก่อนดีกว่านะครับ โอ้โหมันโหมดนี้เนี่ย สวยสวยชอบอ่ะ I E I ต่อ
เดี๋ยวรอครบ4 คน
ชอบ <laughs> เดี๋ยวแต่นี้ชอบสุดนะ โอ้ยนี่หูฟังไม่ได้โอ้ทำมันเถอะนะ คาเฟ่ไทย โอเคครับ ก๊อปได้ไหมก๊อปไปใส่ที่บ้าน โอเคครับ <laughs> เปิดตัวโชว์เลยเมื่อกี้ได้อะไรวะ ไม่ได้จะไม่ได้เล่นนานครับเราไม่รู้ว่าแจกกล่องอันนี้ฮะ กล่องบอลโลกนะครับ นี่คือ
เดี๋ยวน้องจะเป็น
Macky พาเจ๊งนะฮะ <laughs> มีประเทศอะไรบ้างครับมีอังกฤษนะฮะอิหร่าน โคเตดิโอเล่คอสตาริกามั้งแล้วก็เบลเยียมนะฮะโปรตุเกสไนจีเรียกานาอาร์เจนตินาโอเคครับเราเล็งอาร์เจนตินาไว้นะฮะ ไม่รู้เพราะอะไร โอเคนะครับ เปิดมาครับ ไนจีเรียแม่งตกรอบด้วย ทำกูเจ๊งมาแล้ว อ่ะไหนๆจะเปิดก็เปิดกันเลยดีกว่าครับกับกล่อง M4 ฮะ น่าไม่เปิดหมดหรอกเปิดแล้วมา เป็น M4 SR Level 2 นะ ฝาไม้สักกล่องหนึ่งนะครับ sniper นะฮะแล้วก็ตังอีกบางไทยซึ่งผมจะไม่เปิดนะฮะผมดองเก็บไว้เป็นธนาคารโลกนะฮะ <laughs> โอเคดูแค่นี้แหละเดี๋ยวไปเล่นจริงละนะ โอเค ก็ตามมาแล้วหนึ่งงานนะฮะกับการฆ่าบอท90 ตัวที่แบบว่าเบเบว่ะ เบสัสๆเลยว่ะ <laughs> นะฮะแต่ถือว่าเป็นการฝึกฝีมือนะครับเพราะว่านี่เขาคือของจริงครับกับการสอยกับคนนั่งเลยดีกว่านะอย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ยอยากขึ้นแท่นเนี่ยแท่นบัลลังก์เนี่ยโหโคตรเท่อะนะฮะ โอเคเดี๋ยว คาดว่าจะรอกันอีกยาวๆอะครับยาวๆมากนะฮะเพราะว่า เล่นกับคนเยอะรู้สึกว่าจะเล่นบ่อยๆเล่นได้เรื่อยๆด้วยมั้งเนาะ เห็นมีคนกระซิบมา เฮ้ยเจอคนละคนหนึ่ง พี่พลนะครับพี่พลก็ <coughs> ตาจี้จูเนียร์นะครับ ไปดูฝีมือพี่เขาดีกว่า <coughs> ผมว่าแล้วว่าพี่เขาต้องมา ก็ อะไรวะ Funky House มั้ง มา ปะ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 นะฮะ เพลงจำชื่อไม่ได้ละไอ้349นี่แหละนะฮะ รู้สึกจะเป็น IDGM ด้วยเนาะ ใช่ไหม เดี๋ยวดูก่อนID GM นะฮะ โอเค รถดาว เฮ้ยเดี๋ยวจัดเต็มแน่ฮะเดี๋ยวดูฝีมือผมพูดไปงั้นแหละแม่งก็ไม่ได้ถ่ายเหมือนเดิม โอเคครับจบบอร์ดไปฮะก็ มาเจอกับคนนะฮะแบบนี้55ครับก็เดี๋ยวเป็นตัวทีมงาน เป็นนี่ <laughs> เป็นไงเป็นทารันทูล่าเวอร์ชัน บอลโลกนะฮะซึ่ง อาวุธมึงมีน้อยไปเปล่าวะ อาวุธอีสปอร์ตหรือไงก็ว่าเป็น ทรอนซีรีส์นะฮะเซตทรอนนะฮะ โอ้โหเล่นนึกว่าจะมีเยอะกว่านั้นไม่มี ตายแล้วแต่ของอะไรก็เปิดให้ open เรียบร้อยแล้วเนาะ โอเค อาวุธลองเหรอ มีดูโอแห่งกันครับโอ้โห โอ้เซิงเอาไปว่าไม่ต้องปรับอะครับ ไม่ต้องปรับเลยครับพี่น้องครับก็เดี๋ยวรอแข่งกันเลยนี่แหละ เดี๋ยวดูฉายาดีกว่า ฉายาไม่ใช่ฉายาระเบิดทำไมเนี่ย ระเบิดรู้สึกระเบิดเร็วขึ้นมั้ง ระยะความระเบิด เฮ้ยเอาไหม เล่นต้องเล่น ปืนที่ถนัดที่สุดนะครับคริสโตเฟอร์วีฮะ แล้วก็ ฉายาที่จะใส่นะฮะก็ เดิมๆ ความเสียหายความเลย นี่เลยครับโอเค ประมาณนี้แหละระเบิดไม่ต้องระเบิดเอาไว้ป่วนเดี๋ยวไปดูฝีมือพูดอย่างนั้นแหละไม่ได้ถ่ายเหมือนเดิมโอ้แค่นั้นแหละ โอเคครับ ช่วงพักครับก็ เลี้ยงเป็น น้ำนะฮะจะน้ำเปล่าหรือน้ำอัดลมก็เรื่องของคุณนะฮะ แล้วก็นี่ครับแฮมเบอร์เกอร์นะฮะรู้สึกจะ มีปลาไก่หมูนะฮะซึ่งเรากินหมูครับ แมคโดนัลล์ไม่เคยกินนะเนี่ยของแม็กอะจริงๆนะ เบอร์เกอร์ของแมคโดนัลล์ไม่เคยกินอยากรู้ว่ารสชาติเป็นไงอ่ะ มีซอสแต่ผมไม่เอาหรอกเอากินแบบ original ไปเลย แพ็กเกจก็ นะฮะลองดู เฮ้ยอร่อย <laughs> ไม่อร่อยครับ ของแพงบอกอร่อยหมด นะฮะ สำหรับ นะ น่าเกลียดเลยดูปาก แล้วก็ เป๊ปซี่ เป๊ปซี่จะปรับมีเอสไม่กินครับกินเป๊ปซี่ครับ น้ำเปล่าไม่เอาฮะไหนๆจะแพงก็แพงไปเลย เปิดยากเปิดเด่นเว้ย นะไม่ต้องรีวิวเป๊ปซี่หรอกรู้กันอยู่ <laughs> โอเคก็เนี่ยเป็นช่วงพัก แล้วก็คนที่มางานครับสามารถเอาไอใบแน่ที่เป็นใบพาสปอร์ตนะได้3ใบเท่ากับว่าคุณจะได้กินแฮมเบอร์เกอร์3ชิ้น3รสเลยทีเดียวเป๊ปซี่ด้วยน้ำด้วยสุดยอด อิ่มครับแน่ๆเดี๋ยวไปเอาอีกเดี๋ยวไปเอาอีกแป๊บนึงใจเย็นทุกคนครับ โอเคครับอันที่2ครับ เนื่องจากอันแรกฮะกินอยู่แล้วรู้สึกว่ามันมีอะไรผิดปกตินะเดี๋ยวผมจะแกะเลยดีกว่านะ ผมเริ่มไม่แน่ใจกับเบอร์เกอร์ชิ้นนี้ละ เบอร์เกอร์ของแมคโดนัลล์นะ คือตอนแรกเปิดมานิดนึงอะมันเป็นหมูใช่ไหม พอเปิดทั้งฝาเท่านั้นแหละ มะเขือ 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 แป๊บหนึ่ง มะเขือ ให้ตายเถอะ กินก่อนเลยว่า อือหือ อือหือ เนี่ยครับความรู้สึกของคนกินมะเขือไม่เป็นครับ เกิดมะเขือเข้าไส้ อือหือ แบบซี่ล้างคอแบบ โอเคครับ มารีวิวห้องน้ำกันครับพี่น้อง ไม่มีอะไรไปดูไปดูแต่ห้องน้ำนะห้องน้ำร้านนี้โอเรชั่นนะครับพัดลมฮัตตารีนะฮะฟูลเคลนะครับแล้วก็ของเยอะ3ที่นะฮะ ห้องน้ำ2ห้องครับแล้วก็ เดี๋ยว ตาย ตายแล้ว ไม่มีก๊อกน้ำตายแล้วพี่น้องครับ โอ้นี่คือห้องน้ำชายนะฮะของร้านนีโอลูชั่น ห้องน้ำหญิงมีก๊อก2ก๊อกครับโอ้โหโคตรเท่าเทียมเลย เจ็ดแม่ง ห้องน้ำหญิงมีก๊อก2ก๊อกห้องน้ำชายก๊อกพังครับพี่น้องก๊อกเดียวด้วย โอ้สุดยอด เมฟเมฟเมฟร้านนี้เมฟจัด เอาละครับหลังจากที่ กินจนเกือบจะอิ่มแทบจะหลับนะฮะเราก็มากระตุ้นต่อมตื่นด้วยการจากนักกีดอนะครับ คนแน่นในผิดตาเลย จะได้ไหมเนี่ยกู 3 เลข3แล้วผมเลขอะไร โอ้ย ไม่หวังครับไม่หวังครับได้ก็ดีไม่ได้สักแม่ง
สุดท้ายคือ
5 5 5
40
โอ้ยไม่เลย
ได้มาเลยครับผมโอ้โห
โอ้ย โอ้ย
ตบมือเลยครับตบมือ
เด็กได้เคส
อย่าเพิ่งรอขึ้นเวทีก่อน
เคสตัวเดียวจะดังอะไรนักหนา
โอ้โหตัวเล็กตัวน้อยจะกลับยังไง
โอ้ย4-0ทำไมไม่เคย3-0วะ
คุณพ่อมาด้วยฮะคุณพ่อขึ้นมาด้วยครับโอเคนะฮะ
โอ้ย
ก่อนที่จะรับไปครับเราต้องให้เต้นก่อนนะ
ใจคุณพ่อเต้นด้วย
เต้นด้วยกันเลยครับ โอเคขอ music ครับ โอเคตบมือด้วยครับตบมือเลย
โอเคก็
รับกันเลยครับ
นี่ครับถ่ายรูปนิดนึงถ่ายรูปนิดนึง
ถ่ายรูปครับผม
โอ้ เคสใหญ่กว่าเท่าเด็กเลยเนี่ย
โอเคขอบคุณครับเดี๋ยว
ขอบคุณมากนะครับ
หลังจากจบอะไรนะกิจกรรม
ขอบคุณมากนะครับ
GM Show Match นะครับเดี๋ยวเราจะจับกันอีกนะ
ถ่ายสด ถ่ายสดจากงานเลยนะครับ Garena ทอล์ก ก็บอกไปแล้วว่าผมไม่รู้จักใครเลย บอกแล้วผมไม่รู้จักใครจริงๆ
เรายิง5ตัวชนะ
ทีมดาราอันนี้ทีม KOTS นะฮะ ใครจะได้เจอทีมไหนก็แล้วแต่บุญกรรมนะครับ
พร้อมไหมครับพร้อมไหม 15 ตัวนะ เอาไปเลยไปเลยไปเลย 15เรายิง15 ตัว
มาครับ
150
ก็ดีกว่า การแข่งอันนี้เจอกับทีม
1150
PB Idol นะฮะ มาดูทางฝั่งนี้ดีกว่า
เกมก่อนเลยครับ
โอ้
13 14แล้วตัวสุดท้าย
อีกคิวเดียว
ตัวสุดท้ายใคร
โอ้ย
เป็นเจอจี้โดนยิงตัวที่15นะครับ
โอ้โห
นะครับ กิจกรรมไฟกับ GM ครับ เอาแล้วครับ กิจกรรมไฟกับ GM ครับ ใครชนะรับเกมเกียร์พร้อมเงิน 1,000 บาทฮะ ซึ่งตอนนี้คะแนน แน่นอน
มา สงสัยจะไม่ได้แจกสองทีมไหนไหนมาคนแรกมาได้หน่อย
ไอ้โด
เป็นไงบ้างฝั่งนู้นฝีมือเป็นไงบ้างครับ
เฉย
ชื่อไหนนิ่มที่สุด อันนี้นิ่มสุดเลย ไหนเถียงหน่อยเถียงหน่อยเขาบอกนิ่มสุดจริงหรือเปล่า
จริงเปล่าพี่ พร้อมเถียงเสมอ
วันนี้แค่ต่อให้ปล่อยให้น้องๆเขาติดคิว ให้น้องเขาติดคิวเองดีใจเล่นๆไง
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ใครถ่วงนะจูโน่
จูโน่ จูโน่ คุณค่าได้เท่าไหร่เมื่อกี้ คุณค่าได้เท่าไหร่9 ตัวจริงเหรอ
โอเคเดี๋ยวทีมชนะเราจะให้จับ item จับสุ่มนะคนละหนึ่งชิ้น
500
ใครได้ปลาหมึกอ่ะ จูโน่ได้ปลาหมึก
มาจูโน่มาแสดงความเป็นรุ่นพี่หน่อย แสดงความเป็นรุ่นพี่กับจูโน่แล้ว
อันนี้ก็ไม่ได้แล้วค่ะแหม
ตรงนี้เกมมิ่งเกียร์แล้วไม่มี500 point แต่มี1,000 point
อ้าวอ้าว
500 point 500 point
นี่มันมีที่ไหนล่ะ
งั้นรางวัลใหญ่ขอแล้วกันนะไม่มีเงินมาก
อะไรก็ได้
เลเซอร์เมาส์
เมา
เมาส์
เมาแม่ง
ค่ะ
เลเซอร์นะครับเลเซอร์เมาส์ pad
เมาแม่ง
จับให้คนอื่นเขาจับก่อนจะได้แผ่นรองเมาส์จะได้หมด
ในเมาส์แพด
ขอพิตตี้หน้าเวทีหน่อยครับพิตตี้ครับ
พิตตี้มาถือหน่อย
พิตตี้อยู่ไหนครับพิตตี้ขอพิตตี้สองท่านครับ สองท่านสองท่าน โอเค ขอพิตตี้สองคน มาจับไม่ต้องเลงนานโดนอยู่แล้ว นั่นก็คือ คิวซีรีส์คิวสุดเมาโอเค
แพด
เอาไม่เอาให้เพื่อนก็ได้นะ ใครอยากร่วมสนุกนะครับกับกิจกรรมนะครับไฟกับ GM นะมาได้เลย
500 point 500 point
ดีแล้ว500 point อ่ะ
อะไรพอย
จีวิว
เอ็มไฟเมาส์นะครับ คีย์บอร์ดยังไม่ออกตัวแพง
ทีวี
ไม่เอาบอกกันได้นะคะ
ผิดเลยอะไรกัน
ออกแล้วนะครับทีทีสปอร์ตที่หนึ่งนะครับ
อ้าว
เมกะ คีย์บอร์ด
โอ้ my god
โอเค เยาะเย้ยเพื่อนหน่อยเยาะเย้ยเพื่อนหน่อย ใครจับทีหลังนี่ก็แผ่นรองเมาส์นะครับ ท้าย
อะไรก็ได้นะครับ
ระหว่างเมาส์กับแผ่นรองเมาส์อยากได้อะไร
เตลซีรีส์
เดลซีรีส์คิงสึ โอเคนี่ก็เหลืออีก5ชิ้น
นำตัวน้องใหม่เลยนะ
อ่า
ชื่ออะไรนะเอ็มครับชื่อเอ็มนะครับอันนี้เป็นพี่เอ็มนะเพิ่งเข้ามาในวงการ Point Blank เลยนะอยู่ทีม Point Blank เดี๋ยวอีกสักพักจะโดนจับแล้วนะ
PM ขีดเกมมี่
พี่เต้นมาเดี๋ยวผมเต้นตามเคป่ะเคป่ะ
พร้อมไหมครับ
อ่า
สุดยอดเลย
ถ้าเต้นไม่สวยนะเต้นใหม่นะจูโน่เต้นไม่สวยเต้นใหม่
พร้อมไหมครับ หนึ่ง สอง จัดมาครับ เอาเสียงหาย
เอาดิ
มาแล้ว10 วิ โอ้ย โซดาโซน่าครับโซดาโซน่า แม่ อย่าเลย
โอเคครับ เพลงดังไปนิดนึงแต่ก็ จบแล้วครับสำหรับงาน Point Blank อะไรนะ ชื่องานอะไรนะไม่ลืมหมดแล้วอะไร idol Point Blank Party Idol ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะก็จะนึกชื่อได้โอเค
เดินทางกลับดีๆนะครับขอบคุณ
อ้าวแล้วอ๋อไม่ต้องแถวโน้น
แฟนๆขอแบงค์ทุกคนครับขอบคุณมากครับ
ใช่ป่ะ โอเคครับก็จบไปครับสำหรับงาน
แล้วไปพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับตอน
อันเยอะยาวอะไรก็ว่ากันไป
PBGC วันที่2 สิงหาคมครับ
แต่เรื่องครับ2 สิงหาคมครับ Point Blank แกGC นะ PBGC นั่นแหละอะไรจำชื่อยาวไม่ได้อีกแล้ว
เนี่ย PBGC ครับชิงแชมป์ประเทศไทยครับ2
ดีพอ
ขอโปรโมทนิดนึงนะครับ
สิงหาคม
โอเคครับ ก็ได้ของกันเยอะแยะมากมายเล็กบ้างใหญ่บ้างฮะ ส่วนอันนี้ครับก็
โปรโมทนิดนึงนะครับ วันที่ 2 สิงหาคมนี้นะครับ ที่ศูนย์สิริกิติ์นะครับ
ฉีกแม่งเลย
จะมีงาน PBTC นะฮะเป็นการชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับของ Point Blank นะครับ
ไม่ฉีกครับไม่ฉีกเผาครับเผา แม่ง ให้ 46 บอกให้ 46กู 47
จัดงานที่ศูนย์สิริกิติ์นะฮะใครที่
กูเผาแน่ครับทัวร์
ว่างวันเสาร์ที่
ก็
2 สิงหาคมนะครับก็
โอเคครับอย่าลืมครับ2 สิงหาคมนี้ครับ
ไปเจอกันที่งาน PBTC อีกรอบนึงนะครับ
ที่ไหนอ่ะ <laughs> จัดที่ไหนพี่จัดที่ไหน ติดตามเอาเองแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้เอาก็ลาไปก่อนนะสำหรับ Mc. TV เทปหน้าก็คง ประมาณสิ้นเดือน สิ้นเดือนมีงานอยู่แต่ไม่บอกว่างานอะไรให้ไปหาเอาเองนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนเดี๋ยวเข้าแถวน่าจะรับเสื้อมั้งนะฮะเสื้อเหลือเยอะ โอเคก็ลาไปก่อนเพราะกับร้าน New Evolution eSport เครื่องคอมกว่า100 เครื่องนะฮะผมไปตรวจมาแล้ว กับการรีวิวนี่ ส่วนที่เหลือยังไม่รีวิวก็มีจะเป็น โซนอาหารอันนี้ซื้ออาหารนะฮะแล้วก็อันนี้จะเป็นแบบเหมือนเป็นห้องซ้อมเลยนะห้องซ้อม โดยเฉพาะเลย โอเค
ฮะ ไม่ใช่รอบสอง โอ้โหดูสภาพน่าจะรอบสองไหมเนี่ย
<laughs> ขอบคุณครับอันนี้ครับได้เสื้อครับ ถ่ายกันไป โอเค ลาจริงๆแล้วเดี๋ยวจะให้รีวิวห้องน้ำอีกรอบนึง <laughs> ห้องน้ำที่แบบว่า ยุติธรรมที่สุดในสามโลกนะครับ โอเค อ่ะลาจริงๆแล้วเดี๋ยวลาไปพร้อมกับการออกงานออกประตู โอเค มีแฮมเบอร์เกอร์ทิ้งท้ายอีก ลาวเด็กใส่กล่องอะ <laughs> บ่นนิดนึงโอเคครับบ๊ายบายครับพบกันใหม่เทปหน้ากับ Mc. TV นะครับในการที่ จะพา ไปชมงานต่างๆเห็นทุกสิ่งที่ ผมเห็นนะฮะ <laughs> โอเคครับบ๊ายบายกับร้าน New Evolution eSport อันลึกลับนะฮะ ลึกลับกว่าที่คิดบ๊ายบายครับ Garena รับรองเดี๋ยวจะถ่ายดูเผาสด กูบอกไว้แล้วว่า เบอร์46ใช่ไหมนี่มัน47เว้ยคนที่ได้คือ46กูบอกแล้วว่ากูจะไม่ฉีกทิ้งกับใบนี้ กูจะเผา เนี่ยไฟแช็กมาเลยเว้ยคอยดู นี่เผาโชว์เลย มันใส่ไหม4นะ0 8 0 4 4อะไรครับ46ได้ครับได้ไม่ว่ากันนี่ ตีนเหยียบแม่งเลย มา อุ้ยเชี่ยร้อน <laughs> ผมแม่งพัดว่ะ นะ นี่ ภูเขาอะไรเนี่ย อือหือ เผายากเผายาก นี่ เผา ไอ้เหี้ยแม่งไม่ติดไฟเลยว่ะ อะไรดีวะ เอาใหม่อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง นี่แหละโอ้ย ขายมือเดียวมันยากเย็นนะสาเว้ย นี่ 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 ของแม่ง อือหือไม่พอไม่พอ เยอะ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  โอ้ย โอเค เผาแค่นี้พอ เนี่ยมันก็ดูไม่ออกเลยเป็น0804นะแล้วก็อีกเลขหนึ่งช่างแม่งนะฮะ โอเคก็ แค่นี้นะครับก็จบคลิปแค่นี้แหละอย่างที่บอกไว้แล้วว่าเดี๋ยวเผาโชว์ครับเผาจริงๆอ่ะ ไม่ได้บอกว่าจะเผาทั้งหมดนี่หว่า ไม่ผิดนะไม่ผิดโอเคครับก็ไปละ สวัสดีครับบ๊ายบาย